ไม่รู้กฎกติกาหรอกค่ะ <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออะไร Go. Can you pick this easy play? No more, no more ปกติ I go. Go, start. Go. อ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยทะเล Go, go. Stay, stay straight. Go, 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 go. <laughs> ออกไซด์แล้ว Oh yeah, that is it. To change the gear. Left, turn left. Go, go. เราก็ขับรถเกียร์ไม่เป็นน่ะ เราอะ เราขับเป็นแต่ออโต้ <laughs> เออ ทะเล <laughs> Reverse, reverse อันไหนอะ reverse อะ เพราะว่าเราขับรถเกียร์ไม่เป็น เราเป็นแต่ออโต้ <laughs> 4 years gone. Game over.